สุดยอดไปเลย
เต็มเลยครับ
เต็มคาราเบล
เต็มตี้เลยครับ
ตำรวจแต่งมาแล้วจ้า
อีรันเกล อีรันเกล
พ่อเอ็นเตรียมตัวไว้
ทุกคนลงนี่หมดเลยไม่มีใครเป็นที่เลย
สับให้
นะ นั่นน่ะนะไอตัวหน้าเนี่ยว่ายไป ถึงอยู่นิดนึง
โหลงไม่ทันว่ะ
บับ
ต้องไปหาที่เล่นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจ
ต้องไปเก็บข้างล่างสุดเลย โอ้โหมีตัวเต็มเลย จะไปกินชั้นล่างสุดเลย
ตายเลยตาย
โอเค ได้ของละ
เอสมีตัวนะ
ใช่ใช่มันว่ายน้ำอยู่ตัวหน้าเบอร์สี่เลย
ค่ะ นี่ไง
ตัวเบอร์สี่ก็มี เบอร์สี่ยิงแล้ว
มีบนหอคอยยิงมา
ไอ้เหี้ยบนหลังคาว่ะไอ้โด้นี่บนหลังคาไอ้โด้ ไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนเบอร์สี่
ดูอยู่ไม่ต้องเลย
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
กูไม่มีปืน
อ้าวผมโดนยิง
เดียว ยิงมา
ฉันไม่มีปืนเธอ เห็นไหมล่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าหี
โอเค
แต่ละองค์
ไอ้เหี้ย
เกียรติแต่ละคน ไม่มีคำหยาบเลย
ละล่อนอยู่นี่
ไม่ใช่ละมั้งทำไมร่อน
และแมวก็นั่งตัก
ไก่จัง
แมวนะ
แมวก็นั่งตักกู
เมลอน เมลอน
แมวลงมา
เนี่ย
ใช้แมวบินมาได้ปะ
มันบินมา
โอ้โหตัวเบลอเลย
ตาดูมา
ฟักฟักอ่ะ
เฮ้ยแต่มีคนจีนไม่มีแอน ตานั้น
นี่แหละนะ
มีคนจีนมีคนจีนตานี้มีคนจีนนะมีคนจีน
ใคร คนจีนอีกอะ เฮ้ยเหมือนมีคนจะวิ่งเข้าไปเลยตรงหินใหญ่ๆอ่ะ
ข้างล่างมีอะไรปะ
ส่องหน่อย
มาละ
ไม่มีมีก่อสร้าง
รอซามา
ได้
เล่นซาดีกว่าตานี้ โอ้ของเพียบเลยอย่างนี้ก็มันสิครับ หลบไปหลบไปหลบไป
ถอย โอ้โหหนีอินทีว่ะเอามาเองว่าไอ้
นี่ไง จะจัดให้แบบงามๆ
ปืนนะโอเค ที่มีสองปืนเลย
จะยิงให้ขี้แตกไปเลย
เป็นที่แตก
ขี้แตกอากาศเลย กลางอากาศ
ไปขึ้นข้างบนข้างล่างมีแล้ว
ถ้าคนมาลงข้างล่างดีกว่าถ้าคนมา ดีกว่า
มันข้างบน
ดักอยู่นี่ น่าจะ work
ที่จะส่งอีกหนึ่งนะ ปืนทอง
ตัว F1 แล้วเหรอ อ๋อทำไมขึ้นไม่ได้วะเนี่ย ติดขี้อะไรของมันเนี่ย
เหี้ยอะไรโดกูแอบอยู่ <laughs> มันไม่ได้หรอก
ตีนะ
มึงไปเอา airdrop ดิ airdrop ตกแล้วนะ
เฮ้ยบอทบอทบอท
อืม
เฮ้ยใครยิงวะ
บอทบอท
คน
บอทอีกแล้ว bot อีกแล้ว
มีปลากระเบน
ไปเอา bot ไป
คนยิง
บอท
มันยิงเยอะเลย
เฮ้ยมีคนกระโดดร่มลงมาโด
ที่ไหน
เจออีกตัวหนึ่ง บอลอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
ตรงสนามบอลสนามบอลตรงบอลเต็มเลย
ใช่ปะไม่เจอปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลยเอาเลย
โอ้มันยิงแล้ว มันยิงตายแล้วบอลหรือคนวะ เดี๋ยวกูไม่แย่
เล่นไปเลย หากระสุนก่อนโอ้โหกาแล็กซี่กาแล็กซี่หลุดอีกโอ้
ไหนวะไหนวะ
มันมีคนโดดร่มมา
เวน
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยกูบอกแล้วมันมีคนแอบอยู่ไอ้โด
เบอร์ซีช่วยเบอร์ซี
เออเดี๋ยวชุบ
ไอ้สัตว์ แมวก็ไม่ไปด้วยนะ
กี่ตัวพี่
ก็บอกอยู่ว่ามันมีคนโดดร่มลงมาว่ะกูไม่เห็นตัวมันโดดลงมาแล้วมันแอบเลยนะอีส่งฟรีเนี่ยยิงไปสองรอบเลย
Help!
จะเป็นเหี้ยอะไรเปล่าวะไอ้สัตว์
Please recall me.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพื่อนพี่โดยังมีคน
เหี้ยเลยกูทำไมกู
Enemies ahead!
ไป กูตายแล้วเอส
เอาตายแล้วเหรอชิบหายละ
ทางนี้ก็มาทางนู้นก็มีโห
เบอร์ซีออกเบอร์ซีออกเบอร์ซีมาช่วยข้างหลังเลยเพื่อน ตรงถ้ำอ่ะ เดี๋ยวกันไว้ให้
ไอเน็ตไอเอกระตุกวะ
ถ้ำ
ชุบไหนพี่
ใช่
ไอเอส
ถ้ำตรงไหน
ถ้ำไง
เออออกทางนู้นไปเลยนั่นแหละ
power plant อ่ะมันมีถ้ำอยู่อันเดียว
ไปทางนู้นทางนู้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเออ
ไปเลย
โอ้ไกลโพด
ไอเอสเน็ตไอเน็ตไอเอสมันกระตุกว่ะ
เอาเบอร์
นะ
ไอ้เบอร์ตัวยิงน้ำไปเหรอเฮ้ย
อ้าว
เ
Awesome.
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลย โอ้ไอ้แม่เย็ด
อ้อมไปอ้อมไป
Don't give up. Your teammates can still recall you.
3ตัวเลย
ทำไมพี่ๆพูดคำหยาบจังครับ ทำไมพี่ๆพูดคำหยาบจังเลย
น้องมันลืมมาค่ะน้องแอนเคมาค่ะ เบอร์สี่โซ่สู้
พี่ๆพูดคำหยาบจังเลยครับ
ก็เล่น ไม่ใช่อ่ะแล้วเล่นแบบนี้ไม่ให้พูดคำหยาบได้ไงลงมาแล้วมาแอบเหรอ
ทำไม
เบอร์สี่วิ่งเบอร์สี่เบอร์สี่วิ่งเบอร์สี่
ใช่เหรอ ลงมาแล้วไม่ออกมายิงอ่ะ
พี่ชน พี่ชนมทำไมปากจัดจังครับ
ไอสัตว์โดยเหี้ยเดี๋ยวกูด่านะมึง
รอเล่นอะไร เอาใหม่
บอกว่าทำไมพี่ๆพูดคำหยาบดีนะเมื่อกี้กูบอกแล้วเรื่องกูว่ามันหนักหัวมึงเหรอ
ไม่ต้องเสือก
ไอสัตว์ไม่มีใครกล้าพูดหรอกเหี้ยไอ้ดอก กัดทำไม
โอ้เจ็บใจว่ะตรงนั้นว่ะ
I'm recalling a teammate.
เฮ้ย ตัดหูแมวแล้วกินเย็นก่อน
กินเหนียวไปแล้วมั้ง
Thanks.
ไอ้เบอร์สี่เข้าวงเบอร์สี่
ตีนะ
โอ้ยของหมดเลยว่ะเซ็งเปะ โหเน็ตกาแล็กซี่มันเป็นอะไรเนี่
พูดมา
ไม่มีเลยอ่ะเราก็ไม่มีเลยอะ
ยเอเอ
ไม่ ไม่ดูตอน
เอสนี่เป็นอะไรวะแม่งโคตรเซ็งเลยวะ
ดูเอสด้วยนะมันเป็น
ทำไมอ่ะ
เน็ต ตายไปเน็ตดูเอสไม่มี
ขนาดโทร
เอ สตรงนี้มีเอสเพิ่งลงมาเลยเอส
Marked a location.
เพื่อนโทรมาบอกนั่นเนี่ย
ใช่เหรอ
เพิ่งลงมาเออเพิ่งลงมาพร้อมกัน
เฮียกูจะขับรถไปอยู่แล้วไอ้สัตว์
ระวังนะ ไปนะใส่
นั่น
เออเออบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
เลือดก่อน
บนหลังคาโอ้ยสวย
ดีนะผมไม่ได้ลงด้วยนะ
เจ็บดัก
เลือดกระจายไปเลย
เลือดกระฉูด ตายยัง
ดูเจอดูเธอดู
เดี๋ยวเพื่อนมันมานั่นระวัง
เลือดกระฉูดเลยไอโดไอโดมันตายยังอ่ะกูจะเข้าไปแล้วเนี่ย
เออ ยังยัง ยังเลยสองตัว
เกลียดนะพวกมึงเนี่ยเกลียดนะ มันเป็นอะไรครับเดทมันเป็นอะไรเนี่ยเอสนี่แม่งทุเรศชิบหายเลย
โดดมากูนะมันโดดมา
Watch out!
ตอนนี้มีไอ้
เอ้ยกูแอบอยู่กูนอนแอบอยู่เนี่ย
มัน มันอยู่นี่
Watch out!
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งเอ้ยมัมมี่ด้วยเฮียวิ่งข้ามฝั่งไปแล้ว
ตัวปิงแม่งขึ้น100 กว่า
สองตัวมันวิ่งข้ามมาแล้ว
เน็ตอะไรของแม่งวะเชี่ยแม่งเอ้ย
Marked a location.
แอบอยู่นี่ อยู่ตรง วิ่งขึ้นหาเพื่อนอุ้ยเหี้ยข้างหลัง
Help!
แทนข้างหลังยิง
เรียบร้อย
เออตรงไปอีกตรงไปเจอเลยหลังแตะ
เบอร์สี่ระวังระวัง ต้นไม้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 
โอ้โหโดนเน็ตขึ้น160เดี๋ยวไอ้เอทำตัว
อีกคนนึงก็เสียงอันนี้ ไอ้เครื่องดังโอ้ย
โทษทีว่าฉันยิงไม่ได้วะ
กูเองเนี่ย
โดนเน็ตดิ
น็อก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 ตัวนั้นน็อก
มันวาร์ปไปเลย
เฮ้ยยังไม่นอกเนี่ย เออตายไปแล้ว
เออ
<laughs>
เจอเน็ตกระตุกเป็นไง
หมดยังหมดเตียง
เฮ้ยมันวาร์ป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดเตียง
หมดแล้วครับ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
แอปขึ้นมาวันนี้
โดตายเย้เหี้ยโดตาย
Help!
รอกู
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย ยังไม่หมดเลย
เอ้า
แต่
หมาย
เจอ
ไง
ถึงข้างหลัง
ตี้แล้ว
กูเยอะ
หมดพี่ในเมือง
รอกูเยอะ
ว้า
รอกูเยอะตายเลยกับกูเลยตอนนี้
คนละตี้กันแล้ว
เนี่ยอยู่ในบ้านตีเดียวกันนั่นนี่
<laughs> มันใช่ตี้เดียวกันตี้นี้
รอกูเยอะตาย
บ้านหลังฝั่ง
มันตาย
กับกูเลย
นู้น
เพื่อนเลย
บ้านหลังแถบนู้น เบอร์สี่
เชี่ยไม่
ช่วยหน่อยเพื่อนเน็ตกระตุก
ก็ดูไอ้ด้วยไอ้ด้วย
เออ
เด็กกระตุกไปกระตุกมา
ทุเรศเนาะ
คุณว่าไมเคิลไม่เคิลอะไรนะไมเคิลแจ็คสันอะใคร
นั่นไงนั่นไงมันกระโดดอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยมันเหลือตัวเดียวเองอ่ะ
เน็ต ไม่เคยดูผ่านอนิโมกู
เนี่ยโคตรทุเรศเลยเหี้ย
<laughs>
อนิโมกูไม่ซีดเลย
Awesome.
ไม่กูดูไม่ได้เลยขัดใจกู นั่นไงเบอร์สี่มันวิ่งไปแล้วมีระเบิดระเบียดเที่ยงแม่งไง
เออ แบบ
มาหลาย
เอสอยู่
ถึง
ตัวเลย
บ้านฝั่งนู้นแล้วนะ
เราตรงนั้น
ตรงข้ามแล้วเอาเหรอ
เนี่ย
ไอ้หน้าหี
ไม่ส่งฟรีวะ
ตายซะ
เออ
เออ
สัตว์ ไปส่งพ่อมในนรกนู่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องมันน้องมัน
เน็ตไม่ดีเลยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยไอตัวนี้อยู่ไหนมาสิ
น้องมันเหี้ยอะไร นั่นอยู่บ้านโน้ตบ้านโน้ตเพื่อน mark ได้เบอร์สี่
ฝั่งนู้นพี่เอ้ยมันกระโดดข้ามกำแพงมาแล้ว
mark ให้เอสหน่อย
มันข้างกำแพงด้วย
ไม่ฝั่งเนี้ย ระวังระวังลงก่อน
อืมเกือบตาย
โอ้โห
หลังคาหลังคาเอสหลังคาฝั่งโน้นนะ
กำลังจะมาร์กอะ
โอเคเดี๋ยวจัดให้
ไอตัวหลังนี่ตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
ยังนะฝั่งฝั่งนั้นยังมีนะพี่ตายไปยังหรอตายไปแล้วเหรอ
Marked a location.
หลังคา
ไม่รู้
เอสหลังคาฝั่งนู้นอ่ะเออหลังคาฝั่งนู้นอ่ะไม่รู้ไอตัวข้างหน้าเธอตายยังอ่ะ
แล้วก็หลังคาบ้านแดง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เนี่ยไอหลังบ้านแถบเนี้ยไม่รู้ตายยังแต่รู้ว่าหลังคามีแน่นอน
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรอเน็ตมันนิ่งก่อน เน็ตมีปัญหาเนี่ย
ระเบิดมีไหมตุ้มไปเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อ่ะเอส
ตุ่ม
โอ้ยเน็ตแม่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
น่าจะ
งเอ้ย
โอ้มาแล้ว
อยู่บ้านชั้นสอง
เอไม่กากจริงดูดิปิงมันขึ้น 200เลย
อุ้ย
น็อกละน็อกละ
เอ้า
สวย
ได้ด้วย
เหลืออีกตัวนึงเหลือตัวนึง
โอ้ยตัวบนหลังคาสวยพี่
หมด หมด
มันมีไกลๆยิงอีกตัวบนหลังคาอีกตัวหนึง
ตีอะไร
ชุบก่อนชุบก่อนชุบน้องหน่อย
อ๋อ
โอ้ดูเน็ต
ไอปีไม่ได้อาบน้ำเลย
160
ไอแอนไม่ได้อาบน้ำเลยเพื่อน
ทุเรศ โคตรทุเรศเอเอทุเรศ
โหไอโด
Thank you.
ยุงกินกูเลือดเป่งหมดเลยอะ
เฮ้ยอยากเลยเนี่ย
เอาไป
มาละมาละ
มาแล้วพี่มาแล้ว
แล้วมาแล้วนั่นไงวิ่งแล้ววิ่ง สวย
มันมีข้างหลังด้วยพี่
It is showtime.
เอาทุกคนสู้เขา
หลังมาอีกตัวหนึ่ง
มาไม่กลัว
ข้างหลังพี่ข้างหน้าผม
ชัยชนะอย่าลดอย่าละมานะเข้าไว้
เออ
เน็ตแม่งโคตรไหลมาแล้วมาแล้วระวัง
กลัวมัน อย่ากลัว
เฮ้ยข้างบนอ่ะเอสเห็นอยู่แดง
อันนี้ตัวนี้เห็นอยู่
ดูมีโกอานิโม
ๆลงละลงละลงละ
ฝั่งเบอร์สี่คุมไม่อยู่นะยิงกูแน่ฝั่งเบอร์สี่ยิงกูแน่เลย
Help!
เฮ้ย ตัวตีเด็ก
เรียบร้อยเลย
โอ้
ตายเลยกู
โอ้
โดนจากตรง
เลือด
ย
ไหน
ไปเลย
เหลือ3ตีดีวะ
ต้องแตกต่าง
ทุเรศไปแต่เน็ตวะเอฟมันทุเรศชิบเป่ง